ยินดีด้วยค่ะคุณผู้ชมพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้นะคะได้รับเงินในส่วนของการเยียวยาครั้งนี้เพิ่มอีก6เดือนค่ะซึ่งหากคุณผู้ชมในกลุ่มนี้รับเงินเพิ่ม 3,000 บาทเลยค่ะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ Esan Zap จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารจากการประชุมครม.แล้วก็สรุปมติการประชุมครม.ในวันนี้จากเพจไทยคู่ฟ้าค่ะหากเข้ามาร่วมรับชมแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะพี่น้องประชาชนทั่วประเทศสำหรับพี่น้องประชาชนกลุ่มนี้ที่รอมานานมากเลยนะคะในที่สุดครม.ก็เคาะค่าตอบแทนของพี่น้องชาวอสม.และอสส.ทั่วประเทศค่ะเพิ่ม500บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา6เดือนค่ะก็คือตั้งแต่ตุลาคม 2564 จนถึงมีนาคม 2565 ค่ะซึ่งในส่วนของการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีนะคะกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้ค่ะโดยที่ประชุมครม.นะคะคุณผู้ชมก็ได้มีการอนุมัติงบกลางในปี 2565 ในโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยแล้วก็เสี่ยงภัยค่ะสำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรือเราเรียกว่าอสม.นะคะด้วยวงเงินกว่า 3,150 ล้านบาทค่ะเพื่อเป็นค่าตอบแทนสร้างขวัญและก็กำลังใจให้กับชาวอสม.และอสส.ทั่วประเทศซึ่งในส่วนของจำนวนคนที่จะได้รับสิทธิ์ในครั้งนี้กว่า 1 ล้านกว่าคนทั่วประเทศค่ะและในส่วนของอาสาสมัครสาธารณสุขกรุงเทพมหานครหรือเรียกว่าอสส.นะคะ 10,057 คนในอัตรา 500 บาทต่อเดือนเป็นระยะเวลา 3 เดือนค่ะคือตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 ถึงมีนาคม 2565 นะคะเพิ่มจากปกติจะได้รับอยู่ที่ 1,000 บาทต่อเดือนเป็น 1,500 บาทต่อเดือนค่ะทั้งนี้นะคะคุณผู้ชมที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้มอบหมายให้ทางอสม.และอสส.นะคะร่วมกันดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันควบคุมโควิด -19 ในชุมชนทั่วประเทศเลยตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2563 ที่ผ่านมาซึ่งก็ทำให้พี่น้องชาวอสม.อสส.เข้าไปดูแลพี่น้องประชาชนเคาะประตูบ้านเลยนะคะสุ่มเสี่ยงต่อการติดเชื้อของไวรัสโควิด -19 แล้วก็ในส่วนของการช่วยเหลือให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศในการเฝ้าระวังของโรคระบาดติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีของพี่น้องชาวอสม.และอสส.ทั่วประเทศยินดีด้วยค่ะรอกันมานานแล้ววันนี้ครม.อนุมัติส่วนวันจ่ายเงินตามตารางการจ่ายเงินนะคะอยู่ที่ขั้นตอนการดำเนินการของทางกระทรวงสาธารณสุขค่ะเดี๋ยวจะติดตามในส่วนของตารางการจ่ายเงินวันเวลามาฝากคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งและข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นอสม.และอสส.แต่ว่า คุณผู้ชมบางท่านมีบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ท่านก็ยังจะได้รับสิทธิ์เด้งที่ 2 ก็คือ สวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคนะคะ แล้วก็วงเงินเพิ่มกำลังซื้อเป็นเด้งที่ 2 เติมเข้ามาในส่วนของการได้รับสิทธิพิเศษในครั้งนี้ ส่วนใครที่ไม่มีบัตรคนจนก็ได้รับเงินในส่วนของอสมและอสส ค่าป่วยการบวกเงินพิเศษนะคะ จะได้รับอยู่ที่ 1,500 บาทต่อเดือนนั่นเองค่ะนำข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆมาบอกคุณผู้ชม หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Esan Zap นะคะ จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ